สหรัฐรุกยุทธศาสตร์อาเซียน จีนจะเอายังไง หรือรอวันพ่ายแพ้ ในห้วงเวลาไม่กี่ปีมานี้ ภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ได้เปลี่ยนจากเวทีการค้าสุดชิลให้กลายเป็นสมรภูมิแย่งชิงอิทธิพลระดับมหาอำนาจ ที่เดิมพันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่คือความมั่นคงของทั้งภูมิภาค และใช่ครับ คู่กัดที่ลงสังเวียนหนนี้ไม่ใช่ใครอื่น สหรัฐอเมริกากับจีน สหรัฐลุกโจมตีหนัก เป้าหมายคืออาเซียน ถ้าคุณยังคิดว่าสหรัฐสนใจแค่นาโต้หรือยุโรป แปลว่าคุณยังตามเกมไม่ทัน เพราะตอนนี้วอชิงตันหันหัวเรือเต็มสูบเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว กลยุทธ์ก็ตรงไปตรงมา ปูพรมขายอาวุธและเทคโนโลยีตะวันตกให้ประเทศที่เคยอยู่ในอ้อมกอดจีน เมียนมาที่เมื่อก่อนใช้ยุทโธปกรณ์จีนแทบทั้งหมด ตอนนี้เริ่มหันไปใช้เทคโนโลยีตะวันตกแล้ว โดยเฉพาะในปฏิบัติการทางทหารล่าสุดกับกองกำลังกะเหรี่ยง กัมพูชาที่เคยเป็นลูกหม้อของปักกิ่ง ก็เริ่มมีท่าทีเอียงไปหา Made in USA มากขึ้นเรื่อยๆ เวียดนาม ถ้าปิดดีลซื้อ F-16 ได้เมื่อไหร่ นั่นจะเป็นการเปิดประตูใหญ่ให้สหรัฐปักหมุดอำนาจเต็มตัวในอินโดแปซิฟิก พูดง่ายๆ คือ สหรัฐกำลังตัดทีละชิ้นจากจานอาหารของจีน จนในที่สุดอาเซียนทั้งกระดานอาจอยู่ในมือฝ่ายตะวันตก จีนจะนิ่งดูดายหรือรอวันถูกไล่บี้ อย่าลืมว่าจีนไม่ได้เป็นแค่คู่แข่งทางเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นเพื่อนบ้านที่มีขีปนาวุธพิสัยใกล้พร้อมยิงถึงเราในไม่กี่นาที ปัญหาของจีนคือ แม้จะมีอำนาจทางทหารและเทคโนโลยีสูงล้ำ แต่เกมการทูตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับพลาดจังหวะหลายครั้ง ตัวอย่างชัดคือกัมพูชา ทุ่มทั้งใจให้จีน แต่สุดท้ายอาวุธบางระบบดันใช้ไม่ได้ในยามคับขัน ผลคือเกิดความหน่อย และเปิดช่องให้สหรัฐสอดแทรกได้อย่างเนียน ถ้าจีนยังเดินเกมแบบนั่งดูรอ ในขณะที่สหรัฐเดินหมากบุกทุกช่อง ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าอีกไม่นานอาเซียนจะกลายเป็นค่ายทหารตะวันตกขนาดย่อม ประเทศไทยอย่าเป็นหมากในกระดานคนอื่น บทเรียนจากเพื่อนบ้านชัดเจน อย่าเอียงข้างเดียว ซื้ออาวุธจากจีนอย่างเดียว เท่ากับเสี่ยงถูกล็อกระบบถ้าไม่ถูกใจเขา ซื้อจากตะวันตกอย่างเดียว วันใดไม่ถูกนโยบายเขา กระสุนกับอะไหล่ก็หายวับ สิ่งที่ไทยต้องทำคือ balance แบบจับฉ่าย ซื้อจากหลายแหล่ง ทั้งจีน รัสเซีย สหรัฐ และยุโรป เพื่อป้องกันการถูกครอบงำทางยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องป้องกันประเทศ แต่คือการรักษาอธิปไตยทางการเมืองและการทหารในโลกที่มหาอำนาจ พร้อมจะบีบคอใครก็ตามที่พึ่งพาเขามากเกินไป เกมยักษ์ชนยักษ์ เราจะอยู่ตรงไหน ตอนนี้ภาพชัดแล้ว สหรัฐรุกคืบทุกทางในอาเซียน ผ่านการขายอาวุธ และสร้างพันธมิตรทางทหาร จีนต้องป้องกันฐานที่มั่น และชิงหัวใจประเทศรอบข้างกลับมา ถ้าไทยไม่อยากกลายเป็นสนามประลองที่ทั้งสองฝ่ายใช้เป็นที่ปะทะกัน คำตอบคือรักษาสมดุล และเดินเกมการทูตอย่างแหลมคมที่สุด เพราะในสงครามที่ไม่ได้ยิงปืนใส่กัน แต่แข่งกันครองใจประเทศพันธมิตร ฝ่ายที่ประมาทคือฝ่ายที่แพ้ เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ